สวัสดีครับ กลับมาพบกันในคลิปที่2นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่ไม่เป็นไปตามกฎของเมนเดลเนาะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงลักษณะที่ไม่เป็นไปตามกฎของเมนเดลอันต่อมาคือ multiple alleles อันนี้ ครูไม่ได้ปรับภาษาในสไลด์นะครูยังใช้ปอปลาอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นหนังสือใหม่ๆของสสวทอะครับเขาจะใช้เป็นคำว่า multiple allele แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรมันคือเรื่องของภาษาไทย เป็นการสะกดคำเฉยๆก็ถ้าผิด ก็ มันคือการออกเสียงเหมือนกันอะข้ามไปเถอะแล้วกันเนาะมาทีนี้ เดี๋ยวเคลียร์คำว่า allele ก่อน เราเชื่อว่าเด็กหลายๆคนนะครับยังมีปัญหากับคำว่ายีนกับ allele อยู่ว่ามันคืออะไรเนาะดังนั้นเราจะมาทำความเข้าใจคำนี้กันก่อน คำว่ายีนนะครับเวลาเราพูดถึงคำว่ายีนอะยีนเราจะสนใจที่เรื่องของตัวที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมซึ่งมันอยู่บนโครโมโซมถูกไหม ตัวอย่างเช่นเราบอกว่าบนโครโมโซมนี้ มียีนอยู่1มีตรงนี้เป็นตำแหน่งของยีนที่ควบคุมเรื่อง ยีนควบคุม การ ห่อลิ้นสมมุติ ใช้บ่อยใช้ง่ายทีนี้ คำว่า allele อะครับยีนมาใช้ในความหมายนี้นะทีนี้คำว่า allele อะ allele มันจะแปลว่ารูปแบบของยีนที่เป็นไปได้ เนาะ ครูเขียนคำนี้ข้างล่างให้ก่อน allele แปลว่ารูปแบบ ของยีน ที่ เป็น ไปได้ อันนี้คือแปลมาจากเทคเลยนะเดี๋ยวทีนี้ สำหรับการอ่านเบื้องต้นอ่ะมันไม่เคยทำให้คนเข้าใจได้เลยอะไรคือคำว่ารูปแบบของยีนที่เป็นไปได้วะ <laughs> งงทีนี้งั้นครูพูดใหม่จริงๆแล้วเวลาเราพูดถึงคำว่ายีนใช่ไหมเราอาจจะคุ้นเคยกันดีว่าเวลาเราพูดถึงยีนอย่างเช่นยีนควบคุมการห่อลิ้นน่ะเรามักจะคุ้นเคยกันว่าเอ้ยยีนควบคุมการห่อลิ้นอ่ะมันก็จะมีอยู่2รูปแบบที่เป็นไปได้ใช่ป่ะคือแบบ A ใหญ่ กับแบบ A เล็กก็คือ A ใหญ่เนี่ยทำให้ห่อลิ้นได้ ห่อลิ้นได้ส่วน A เล็กก็คือห่อลิ้น ไม่ได้ ทีนี้ครับทั้ง2ตัวนี้ทั้ง A ใหญ่ A เล็กตัวนี้ครับเราก็จะเรียก2ตัวนี้ว่าเขาเป็น allele กัน หรือพูดอีกอย่างนึงก็คือยีนที่ควบคุมลักษณะการห่อลิ้นนะครับจะมี2 allele ก็คือ allele A ใหญ่กับ allele A เล็กแบบนี้ ดังนั้น ยีนไอตัว allele ที่มันจะสามารถมาเข้าคู่กันได้ครับแต่มันจะเข้าคู่กันได้มันก็ต้องอยู่บนตำแหน่งเดียวกันบนโครโมโซมด้วยนะครับดังนั้นหมายความว่าถ้าโครโมโซมที่ได้รับมาจากพ่อ allele นี้ allele A ใหญ่มันอยู่ตรงนี้โครโมโซมที่ได้รับมาจากแม่ allele ก็ต้องอยู่ตรงนั้นด้วยเนาะ สรุปอีกครั้งละกันเผื่อใครฟังแล้วงง ยีนเนี่ยเราจะสนใจที่หน่วยทางพันธุกรรมที่มาอยู่บนโครโมโซม สิ่งที่ควบคุมลักษณะของสิ่งมีชีวิต ส่วนคำว่า allele คือรูปแบบที่เป็นไปได้ว่ามันมีกี่แบบ ส่วนใหญ่ก็คือจะมีแบบ allele เด่นกับ allele ด้อยที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับ ในสไลด์นี้ก็เลยสื่อแบบนี้ว่านี่ อ่ะ กำหนดให้ บนโครโมโซมเนี้ยครับโครโมโซม2แท่งที่ได้รับมาจากพ่อจากแม่ ตรงตำแหน่งเนี้ยมียีนควบคุมลักษณะอะไรบางอย่างอยู่ ทีนี้ตรงยีนที่ควบคุมลักษณะอะไรบางอย่างตรงนี้ครับมันมีรูปแบบที่เป็นไปได้อยู่แค่2แบบคือแบบ A ใหญ่ก็คือเด่น ก็แบบ A เล็กก็คือด้อย อันนี้คือตามกฎของเมนเดลถูกไหมที่เราคำนวณกันมาตั้งแต่แรกๆอ่ะอย่างเช่นถั่วลันเตาดอกสีม่วงดอกสีขาวถั่วลันเตาฝักสีเขียวฝักสีเหลืองอะไรเงี้ยก็จะเป็น A ใหญ่ A เล็กที่เราใช้กันมาตลอดลักษณะเงี้ยอันนี้คือ allele ปกติ ยังไม่ multiple นะ อ้าวแล้ว multiple คืออะไรวะอย่างที่เราเคยเรียนในชีวะกันมาบ่อยแล้วใช่ปะ multiple อะแปลว่าหลายดังนั้นคำว่า multiple allele ก็ถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกควบคุมด้วยหลาย allele เข้าใจมากขึ้นก็ไม่มาดูรูปดีกว่าทีนี้ลักษณะของ multiple allele จะเป็นแบบนี้ครับสมมุติว่า กำหนดให้ตำแหน่งของยีนตรงนี้หรือโลคัสนี้ครับเป็นตำแหน่งของยีน ควบคุม หมู่เลือด เห็นไหมใช้คำว่ายีนแล้วนะ ทีนี้ยีนควบคุมหมู่เลือดเนี่ยครับมันมีรูปแบบที่เป็นไปได้ที่เราเจอกันดีของหมู่ ABO อ่ะอยู่3แบบใช่ป่ะคืออาจจะเป็น IA ก็ได้ หรือถ้าสมมติไม่เป็น IA เป็น IB หรือถ้าตรงนี้ไม่เป็น IB เป็น I เล็ก แบบนี้ นั่นหมายความว่ามัน มีรูปแบบที่เป็นไปได้ครับอยู่ถึง3แบบไม่ IA ก็ IB ไม่ IA IB ก็ I เล็กมีอยู่3แบบลักษณะใดก็ตามครับถ้ามี allele ที่ควบคุมลักษณะที่เป็นไปได้เนี่ยมากกว่าเด่นกับด้อย ก็จะเรียกว่า multiple allele ทันที นะครับ ขอมากกว่า2ก็พอทีนี้ปัญหามันจะเกิดตอนไหน ลักษณะทางพันธุกรรมที่ไม่เป็นไปตามกฎเมนเดลแบบ multiple allele เนี่ยครับมันจะไปวุ่นวายกับเราตอนคำนวณ ไม่ใช่สิตอนกำหนดให้ คือปกติเวลาหนูเขียนกำหนดให้ใช่ปะหนูจะเขียนแค่กำหนดให้ A ใหญ่เป็นเด่น A เล็กเป็นด้อยถูกไหมทีนี้พอเจอลักษณะที่เป็น multiple allele ปุ๊บมันจะไม่ได้แล้วมันก็จะกลายเป็นกำหนดให้ A ใหญ่1แทนอันนึง A ใหญ่2แทนอันนึง A เล็กแทนอีกอันนึง การเขียนกำหนดให้จะมีบรรทัดเพิ่มขึ้น พูดอย่างนี้ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวข้างหลังมีโจทย์ให้ดูเหมือนเดิมครับทีนี้ แต่อย่าลืมจำคำครูคำนี้ไว้เลยนะต่อให้ลักษณะนั้นจะเป็น multiple allele ก็ตามแต่ครับแต่ว่าเวลาสิ่งมีชีวิตได้ยีนไปอ่ะได้ตัว allele ไปเข้าคู่กันเพื่อแสดงลักษณะครับมันก็จะอยู่ได้แค่คู่เดียวเสมอ ดังนั้นหมายความว่าหมู่เลือดอ่ะมี3รูปแบบ allele ก็จริงใช่ป่ะมี IA IB แล้วก็ I เล็ก แต่ว่าเวลาคนคนนึงจะได้รับไปอ่ะสมมตินายกอาจจะได้จากพ่อเป็น IA แล้วก็ IB ดังนั้นไม่มีที่เหลือให้ I เล็กแล้วนะครับ นายกก็จะแสดงกรุ๊ปเลือดเป็น AB แบบนี้เป็นต้น หรือนางสาวขอได้ I เล็กไปจากแม่ จากพ่อก็ได้อะแล้วก็ได้ IB มาจากแม่ ก็จะได้ว่า นางสาวขอเนี่ยก็จะแสดงกรุ๊ปเลือดเป็นกรุ๊ป B ไม่มีที่อยู่ให้กับ allele IA แล้ว ดังนั้นต่อให้สิ่งมีชีวิตต่อให้ลักษณะนั้นนะครับจะมีหลาย allele ควบคุมก็ตามแต่ยีนที่จะมาเข้าคู่กันในสิ่งมีชีวิตได้ครับก็ต้องเข้าคู่กันทีละ2เท่านั้นแบบนี้ ดังนั้นระวังโจทย์ให้ดีนะถ้าสมมุติโจทย์แบบให้คำมาว่าเอ้ยลักษณะที่เป็น multiple allele อะเราจะเจอทุก allele ในสิ่งมีชีวิตตัวเดียวเลยได้ไหมคำตอบคือ เป็นไปไม่ได้ ก็ครูถามงี้ก็ได้อ่ะนายกจะมี IA IB I เล็กพร้อมกันได้ไหมหรอ เป็นไปไม่ได้โอเคไหมนี่คือคำตอบเป็นไปไม่ได้นะครับ ทีนี้เวลาจับคู่ ด้วยความที่ยีนมันต้องจับคู่กันนะครับ3 allele นี้มันก็จะเวลาจับคู่ บางครั้งโจทย์ที่เจอในระดับสูงขึ้นเนี่ยบางทีก็จะมีให้จับคู่เฮ้ยแอลลีลหลายแบบนี้จับคู่กันยังไงได้บ้างเวลาคิดคู่ก็คิดกันตรงๆเลยครับก็เช่นแบบ IA แนะนำให้ทำทีละคู่อย่างนี้มันจะง่าย IA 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 IB แล้วก็ IA I เล็กจบแบบนึงแล้วก็คิดไล่ทีละคู่เหมือนกัน IB กับ IA ถ้าเกิดตรงนี้เขียนอย่างนี้นะ IB กับ IA สองตัวนี้มันถือว่าซ้ำกันก็ลบไม่ต้องคิดแบบนี้เดี๋ยวมันเปลือง ก็เป็น IB IB คู่เลย แล้วก็ IB I เล็ก แล้วสุดท้ายคู่สุดท้ายก็เลยกลายเป็น I เล็ก I เล็กแบบนี้ก็แสดงว่าถ้าสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่ไม่ได้ถ้าลักษณะนั้นนะครับมีแอลลีลควบคุมมากกว่า2มี3อย่างเงี้ยมี3แอลลีลก็จะมีรูปแบบที่เป็นไปได้ครับทั้งหมด3 6แบบ1 2 3 4 5 6 6 จีโนไทป์ที่เป็นไปได้ ถ้ามากกว่านั้นจะทำยังไงล่ะสูตรลัดที่ครูจะให้ไว้นะครับคือ n ส่วน2แล้วก็คูณด้วย n บวก1สูตรนี้เป็นสูตรลัดที่ใช้ได้เดี๋ยวคำนวณให้ดูตอนท้ายเนาะคิดยังไงวะ n คือครูเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อน n คือจำนวนแอลลีล นะ ก็ลองคิดเล่นๆก็ได้ถ้าสมมติเราแทน n เป็น2ใช่ป่ะสมมติลักษณะใดก็ตาม มันมีแค่2แอลลีลอะอย่าง A อย่าง A เล็กอย่างเงี้ยอะครูลองแทนค่าเข้าไปอะแทนด้วย2 2 2มันก็จะได้เป็น 3 ก็แง่ละมี2แอลลีลมันก็เป็น3แบบก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก A เล็กแบบนี้ไงนี่คือ3แบบนะครับดังนั้นถ้าสมมุติ เราลองแทนด้วยเรื่องของหมู่เลือดใช่ป่ะแทนค่านะแทนค่านะ หมู่เลือดมี3แอลลีลใช่ป่ะก็แทนด้วย3ตัวนี้ก็3ก็จะได้ 1.5 คูณ 4 ก็คือ6 6รูปแบบที่เป็นไปได้ก็คือนี่ไง1 2 3 4 5 6แบบ เก็บสูตรนี้ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมีได้ใช้กันแน่ๆเนาะทีนี้ ยังไม่จบอันนี้คือเรื่องของจำนวนแอลลีลเฉยๆครูขอลบแป๊บหนึ่ง ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของจำนวนรูปแบบที่เป็นไปได้แล้วครับต่อมาก็ต้องพูดถึงเรื่องของการแสดงลักษณะด้วยเพราะว่า ต่อให้มันมีหลายอลีลก็จริงแต่ว่ามันด้วยความที่มันมีหลายอลีลและมันเข้าคู่กันได้หลายแบบเนี่ยแหละมันก็เลยต้องพูดถึงคำ ลำดับการข่มด้วยว่าใครอยู่เหนือใคร เริ่มมีระดับชนชั้นมีชั้นวรรณะมาเกี่ยวข้องเนาะโดยที่เราจะแสดงกันแบบว่าถ้าสมมติใครเด่นกว่าใช่ไหมสมมติครูแทนเป็น1ก่อนนะแบบนี้1อุ้ยขอโทษ1มากกว่า2มากกว่า3มากกว่า4ถ้าเขียนอย่างนี้ก็แปลว่าคนที่ด้อยที่สุดอะ ด้อยที่สุดใช้สีแดงด้อยสุดคือ4เพราะว่าข่มใครเขาไม่ได้เลยแต่1เนี่ยนี่คือเด่นสุดแบบนี้นะอันนี้คือเขียนระดับการข่มนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเขียนลำดับการข่มเป็น1เท่ากับ2มากกว่า3เอาแค่นี้พอไม่อยากเขียนเยอะแล้ว อันเนี้ยแปลความหมายได้คล้ายๆเดิมคือ3อ่ะเป็นด้อยเพราะมันอยู่ท้ายสุดถูกไหม แต่1กับ2เฮ้ยมันเท่ากันอ่ะอย่างเงี้ยแปลว่าเด่นทั้งคู่ เป็น codominant ทิ้งของเก่าไม่ได้นะจ๊ะดังนั้นใครที่ยังจำของเก่าไม่ได้กลับไปย้อนดู ครูลืมภาษาอังกฤษนี่ codominant แบบนี้ ดังนั้นสัญลักษณ์ในเรื่องลำดับการข่มอะครับก็จะมีอยู่2แบบก็คือเครื่องหมายมากกว่ากับเครื่องหมายเท่ากับถ้ามากกว่าก็แปลว่า1ข่ม อันหนึ่งข่มอันหนึ่งถ้าเป็นเครื่องหมายเท่ากับก็แปลว่าทั้ง2ตัวเด่นทั้งคู่ไม่มีใครยอมใครนะครับ ตัวอย่างกรณีของหมู่เลือดถ้าเราเขียนใช่ป่ะมันมี IA IB แล้วก็ I เล็ก ถ้าเราเขียนสัญลักษณ์ลำดับการข่มมันก็จะได้เป็น กด pause ก่อนถ้าจะลองเขียนเองเฉลยนะครับก็จะกลายเป็น IA เท่ากับ IB และ2ตัวนี้มากกว่า I เล็กเพราะ I เล็กด้อยสุด IA กับ IB เท่ากันเป็น codominant นะจ๊ะ ทีนี้ตัวอย่างของลักษณะ multiple allele ไม่ได้มีแค่นี้ครับตัวอย่างอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของสีขนกระต่าย อันนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งครับที่เป็น multiple allele เหมือนกันโดยที่กำหนดให้ว่าให้ตัว C ใหญ่เนี่ยเป็นกำหนดสีขนเป็นแบบ albino คือขาวล้วนๆ C ที่เป็น CH ก็คือเป็นสีขนแบบฮิมาลายัน ปลายดำๆแบบเนี้ย สีแบบ CCH อันนี้เป็นขนแบบชินชิล่าออกเทาๆแล้วก็ C บวกเป็นอะกลูติเป็นสีน้ำตาลจะเห็นว่า ยีนควบคุมสีขนน่ะมันมีถึง4แอลลีลเข้าด้วยกันอย่างเงี้ยก็เลยนับเป็น multiple allele ทันทีนะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างสีขนกระต่ายที่พูดกันไปเมื่อกี้เนาะ albino คือขาวอะไรเงี้ยไม่ต้องจำสีนะไม่ต้องซีเรียสเรื่องคำศัพท์เรื่องสีขนนะเก็บไว้ดูเฉยๆเนาะ มาสรุปกันก่อนจะไปดูโจทย์ multiple allele หรือลักษณะที่ถูกควบคุมด้วย allele หลายแบบแปลเป็นไทยว่าอะไรเป็นการที่ยีนหนึ่งตำแหน่งครับหรือลักษณะหนึ่งลักษณะเนี่ยยีนหนึ่งตำแหน่งนั้นน่ะมี allele หรือมีรูปแบบของยีนที่เป็นไปได้มากกว่า1คู่ หรือก็ได้นะหรือมากกว่า2แบบ ถ้าพูดอย่างนี้ยังงงอยู่ก็คือยีนหนึ่งตำแหน่งอะครับมันมีรูปแบบที่เป็นไปได้อะมากกว่าเด่นกับด้อย มันไม่ได้มีแค่ A ใหญ่ A เล็กแล้วมันมีเด่นที่1เด่นที่2แล้วก็ด้อยสุดอย่างนี้ตัวอย่างเช่นข้างล่างนี่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เด่น อันนี้ก็เด่น อันนี้ก็ด้อยแบบนี้ เนาะดังนั้นเรื่องลำดับการข่มจะมาอย่าลืมฝึกคิดตรงนี้นะ แล้วก็สูตรนี้ที่ให้ไปครับตรงนี้ที่ให้กรอบแดงไว้ปุ๊บ อันนี้คือจำนวนจีโนไทป์หมายความว่าเป็นจำนวนจีโนไทป์ที่คิดได้ว่า ถ้าเขาให้จำนวนแอลลีลมากี่แอลลีลอ่ะมันจะมีจีโนไทป์ที่เป็นไปได้กี่แบบเนาะไปดูโจทย์กันดีกว่า มา สีเหลืองอ่ะสิ่งมีชีวิต X มีสีขนถูกควบคุมด้วย4แอลลีลก็คือ B B1 B2 B3 ลำดับการข่มให้มาด้วยเขาถามหาจีโนไทป์กับฟีโนไทป์โอ้ยสบายจริงๆข้อนี้ไม่ต้องทดเลยก็ได้เนาะใช้สูตรก่อนเดี๋ยวคิดให้ดูอีกทีถ้าใช้สูตรอย่างที่ครูบอกใช่ป่ะใช้ n ส่วน2 n บวก1ก็อันนี้ n เท่ากับ pause เหมือนเดิมถ้าหนูต้องการจะคิดเอง n เท่ากับ4ถูกไหมเขาบอกอยู่ว่านี่ใช้4 allele ก็แทนด้วย4ลงไปก็จะกลายเป็น4ส่วน2แล้วก็4บวก1นี่คือ10อุ้ยหลุดแล้ว ครูขอเขียนลงมาต่อข้างล่างนะ10 จีโนไทป์ ได้แล้วถ้าเป็นตัวเลือกเนี่ยหนูตัด choice ไปได้ละ 2-3 choice แล้วสบายแล้วมาทีนี้เอ้าบางคนอาจจะแบบคิดไม่ทัน10แบบ10แบบมันมาได้ยังไงวะ เข้าคู่เขียนแบบจับคู่เลยอย่าลืมว่าต่อให้มีหลายอลีลก็จริงแต่เขาก็จะเข้าได้แค่ทีละ2ทีละ2ทีละ2มันจะจับเป็นคู่อยู่แล้วเนาะดังนั้นเวลาเขียนเข้าเป็นคู่มันจะได้หน้าตาแบบนี้ครับเขียนด้วยกันนะ อย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าเวลาเขียนพยายามเขียนเป็นตัวตัวแล้วตัวที่มันสลับกันอย่างเช่นแบบ B B1 กับ B1 B เนี่ยสองตัวนี้มันสลับกันไม่ต้องเขียนเพราะเราถือว่ามันซ้ำกันอยู่แล้วตัดทิ้งไปได้เลยเนาะลบ มา1ก็เป็น B ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ B 1 B ใหญ่ B 2 B ใหญ่ B 3หมดแล้วครบทุกคู่แล้วผ่าน แล้วตัวนี้ก็เป็น B 1 B 1 B 1 B 2แล้วก็ B 1 B 3หมดไปต่อ B 2 B 2แล้วก็ B 2 B 3หมดไปต่อ แล้วก็ B 3เข้าคู่ B 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบพอดีตรงกันเป๊ะเชเดะ ไม่มีปัญหาเลย ผ่านนะเรื่องจีโนไทป์ทีนี้เหลือฟีโนไทป์ ฟีโนไทป์คิดยังไงฟีโนไทป์ได้ไม่มีสูตร แต่ไม่มีสูตรก็ไม่ได้แปลว่ายากครับ จริงๆ เหมือนเดิมครับฟีโนไทป์อ่ะหนูคิดโดยไม่ต้องทดเลยก็ได้ เพราะว่าเราใช้ลำดับการข่มเป็นหลักอยู่แล้ว ถ้าคิดแบบตามลำดับการข่มนั้นครูไม่ทดอะไรนะ เดี๋ยวครูเขียนให้ดู ก็คือนะ B ใหญ่เด่นสุดก็ต้องมีแล้ว1ฟีโนไทป์ B 1เด่นรองมาก็ต้องมีอีก1แล้วเป็น2มี B 2อ่ะ3แล้ว B 3ของตัวมันเองอีกเป็น4แต่ว่า2ตัวนี้มันเท่ากันใช่ป่ะมันเป็น codominant แสดงว่าลักษณะมันก็ต้องออกมาร่วมกัน มันก็เลยเป็นฟีโนไทป์ที่ 5 ดังนั้นข้อนี้ที่จะตอบครับก็คือ 10 จีโนไทป์5ฟีโนไทป์ เสร็จแล้ว ข้อนี้คือคำตอบ อันนี้คิดแบบลัด อ่ะหายใจเข้าก่อน อ่ะเอาช้าๆบางคนตามไม่ทัน10มาไงวะ5มาไงวะ10 10คือแผงผังนี้นะที่ครูทดให้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการหา5ฟีโนไทป์นะว่ามายังไง โดยใช้ลำดับการข่มนะครับปึ๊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 บแบบนี้ โดยที่ตัวเด่นสุดอะคือ B ใหญ่ใช่ไหมอันนี้คือตัวพ่อเลย เด่นสุดกว่าชาวบ้านเขาดังนั้นแปลว่า B ใหญ่อยู่กับใคร เขาต้องออกก่อน ดังนั้นจบเลย จบที่ B ใหญ่แล้ว อันนี้ก็ออก B ใหญ่ อันนี้ก็ B ใหญ่ อันนี้ก็ B ใหญ่ อันนี้ก็ B ใหญ่ แปลว่าจบแล้วหนึ่งลักษณะ แถวนี้ทั้งแถวครับ เป็นของ B ใหญ่ไปแล้ว อันนี้คือฟีโนไทป์ที่1ตัดจบเลยนะ ไม่พูดถึงแล้ว เพราะออกมาลักษณะเดียว ต่อมา มาดูตัวพี่รองครับ อย่าง B1 B1 เป็นตัวรองใช่ไหมแสดงว่า B1 อยู่กับใคร เขาก็จะเป็นตัวรองไปด้วย โอเค 1 1 อันนี้ออกเป็นลักษณะหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นลักษณะที่2 B1 B3 เอาโดนคมอยู่ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่2ปึ๊บ เดี๋ยว B1 กับ B2 อ่ะ เดี๋ยวครูเก็บไปพูดที่หลัง ด้วยสัญลักษณ์ที่มันเป็นเท่ากับ เดี๋ยวครูค่อยกลับมาพูด เนาะสองลักษณะแล้ว ต่อมา B2 ข่ม B3 เพราะว่า B2 มันเด่นกว่า B3 ดังนั้นแปลว่าอันนี้มี B2 อันนี้มี B2 จบแล้ว อันนี้ก็เลยกลายเป็นลักษณะที่ 3 เป็นฟีโนไทป์ที่ 3 สุดท้าย B3 ที่ไม่มีแอลลีลเด่นมาอยู่กับเขา เขาก็เลยแสดงลักษณะของตัวเองออกมาสักที เนาะ ก็เลยเป็นลักษณะที่ 4 โอเค เกือบครบแล้ว ยังเหลือเจ้าปัญหาอยู่1ตัว ซึ่งครูขอใช้เป็นสีเขียว ตัวนี้ ทำไมครูถึงไม่นับตัวนี้เข้าไปแต่แรกวะ อย่าลืมว่า B1 กับ B2 อ่ะมันเท่ากันอยู่ถูกปะมันเป็น codominant อยู่ถูกไหม ดังนั้นแปลว่ามันจะไม่ออกแค่ B1 แล้วมันก็จะไม่ออกแค่ B2 ด้วยมันจะเป็น B1 กับ B2 ผสมรวมกันอันนี้ก็เลยกลายเป็นฟีโนไทป์ที่5ข้อนี้ก็เลยตอบ5ฟีโนไทป์แบบนี้ เนาะถ้าหนูจะทดมันจะทดแบบนี้นะครับ ถ้าสงสัยลองย้อนกลับไปดูแต่แรกหรือส่งคำถามไปไว้ทางคอมเมนต์ก็ได้เนาะเดี๋ยวครูมาดูให้อีกทีผ่านนะครับ ต่อมาอันนี้เป็นโจทย์วิชาสามัญครับครูไม่แน่ใจว่าปีอะไรลืมปีมา โจทย์ให้มาลำดับการข่มเป็นแบบนี้โอ้ยสบายแล้วให้ลำดับการข่มมาด้วยไม่มี codominant ด้วยอย่างชิล เขาถามหาฟีโนไทป์และอัตราส่วนของลูกว่าลูกจะได้ฟีโนไทป์แบบไหน แล้วให้พ่อแม่มาแล้วด้วยโอ้โห โจทย์ให้ทุกอย่าง แต่แค่เนรมิตแล้วลูก มา pause วิดีโอถ้าต้องการจะคิดคำตอบเอง เฉลยปะ ก็เหมือนเดิมครับข้อนี้ครูขอข้ามขั้นตอนกำหนดให้ไปเลยนะ กำหนดเพราะว่ากำหนดอ่ะมันอยู่ข้างบนอยู่แล้วเดี๋ยวครูโยงเส้นก่อน ปึ๊บกำหนดให้อ่ะมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว นี่เดี๋ยวนะครูขอไม่พูดซ้ำนะครูไม่เขียนซ้ำเดี๋ยวมันยาวเหมือนหนูเวลาทำโจทย์วิชาสามัญอ่ะหนูก็ไม่เขียนกำหนดให้บ่อยๆถูกป่ะ อุ้ยผิด มา กำหนดให้ ข้ามเลย ตัดโจทย์มาแล้ว ตัดทิ้ง รุ่นพ่อแม่ เขาให้ C ใหญ่ CK ผสมกับ CD โอ้เขียนใหญ่ไป CD CA อะไรก็ไม่รู้ ใจเย็นๆสัญลักษณ์มันเยอะเฉยๆแต่การคำนวณทุกอย่างยังตรงหลักเดิมเป๊ะ เขียนแกมีดให้ก่อนก็ได้แกมีด อันนี้ก็คือแยกกันก็เป็น C ใหญ่กับ CK อันนี้ก็แยกกันก็เลยเป็น CD CA แยกกันแล้วก็คำนวณออกมาได้เป็นรุ่น F1 F1 ก็คือเหมือนเดิมครับโยงได้เลยเนาะมันก็จะกลายเป็น C ใหญ่ CD C ใหญ่ CA แล้วก็ CK CD แล้วก็ CK CA ถ้างงว่ามาได้ไงก็คือจับโยงลูกไม่มีอะไรเลยทีนี้ ย้อนกลับไปดูที่ลำดับการข่ม โอ้โหจบแล้ว C ใหญ่สุดแล้วก็ตามด้วย CK ในนี้มันก็มีแค่ C ใหญ่กับ CK ดังนั้นแปลว่ากินรอบวง ตัว โอ้ ปากกา ตัว C ใหญ่เนี่ยครับเป็นลักษณะของตัวเองไปแล้วก็จบไปแล้วหนึ่งลักษณะ แล้วก็ ตัว CK ก็เป็นลักษณะของตัวเองไปแล้ว CD กับ CA ไม่มีโอกาสออกครับจบเหมือนกันก็ย้อนกลับไปดูต่อที่โจทย์กำหนดให้ CA คือ C ใหญ่คือสีดำถูกไหมก็แสดงว่า2อันเนี้ยออกเป็นสีดำ ส่วน CK อันนี้ออกเป็นสีน้ำตาล สรุปคำตอบเลยว่า ลูก เขียนตรงนี้ก็ได้ ลูกจะได้สี ดำ ต่อน้ำตาลอัตราส่วนเป็น1 ต่อ 1นะครับก็คือตรงนี้ไง เขียนก่อนจะมาเป็น1 ต่อ 1ก็ได้เดี๋ยวบางคนงงอีกว่า1 ต่อ 1นี่ไงวะมันมีอย่างละ2ใช่ป่ะดำ2น้ำตาล2ทำเป็นอย่างต่ำก็คือ1 ต่อ 1จบ เสร็จแล้ว ดังนั้น part นี้คือ part วัดสติอย่าเพิ่งแบบเฮ้ยคิดไม่ได้เขาให้ระดับการข่มมาแล้วมันง่ายมากเนาะ เปลี่ยนอีกข้อนึงรึบอันนี้เป็นโจทย์จากแบบฝึกหัดสสวทครับครูไม่แน่ใจข้อเหมือนกันเปิดดูแล้วกันเนาะเฮ้อโจทย์ยาวๆมันคืออะไรเนี่ยจริงๆข้อนี้ครับ อ่านเยอะนะท้อใจไปแล้วหนึ่งแต่ว่า ในความยาวของเขาอะครับถ้าเราค่อยๆแกะดีๆอะจริงๆมันคือข้อมูลดังนั้นครูอาจจะไม่ได้เฉลยครบนะเพราะว่าถ้าเฉลยครบคลิปนี้อาจจะ เกินครึ่งชั่วโมงได้เนาะก็ เดี๋ยวดูทีละอันละกันเนาะโจทย์เขาให้การทดลองมาแล้วถามว่าเฮ้ย มันมีลักษณะการข่มยังไงบลาบลาอะไรอย่างนี้ไอ้นี่ด้วยความที่ลักษณะโจทย์มันเป็นโจทย์ปัญหาแบบคล้าเขาก็เลยถามว่า เป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมแบบใดแง่ล่ะมันอยู่ในเรื่องนี้มันก็ต้องเป็น multiple allele ถูกไหม ครูหยิบมาใส่ให้ มาแต่ว่าในหนังสือจริงๆมันจะคละกันมาครับดังนั้นอาจจะดูยากนิดนึงนะทีนี้ ก็เริ่มจากการกำหนดให้ก่อนพอดูแล้วน่าจะข้อนี้ต้องใช้ก่อนเพราะมีการทดลองทั้ง3การทดลองถูกป่ะ กำหนด ครูเอาแบบง่ายๆเลยนะ สีดำดำก็เป็น D แล้วกันอะ D คือขนดำ แล้วก็ ส้มมีส้มก็เป็น O O แทนส้ม แล้วก็ น้ำตาล B เขียนไม่สวยเลย B แทนน้ำตาล แบบนี้ มาทีนี้การทดลองที่เขาให้มาทั้ง3การทดลองอะครับมันจะเป็นตัวบ่งบอกลักษณะการข่มนะหนูจำไว้อีกอย่างหนึ่ง โจทย์ที่เป็น multiple allele ที่ไม่บอกลักษณะการข่มไม่บอกลำดับการข่มมาอันนั้นยากกว่าอีกนะ เพราะว่าถ้าบอกลำดับการข่มอะเรารู้ว่าไหนเด่นอันไหนด้อยเรายังมาคิดต่อได้อันนี้ไม่บอกต้องคิดเองแต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถ IQ 180ของพวกเรามา การทดลองที่1ปึ๊บโจทย์บอกว่าเอาขนดำพันแท้ดำพันแท้ก็คือต้องมีดีถูกป่ะพันแท้ด้วยโอ้โหเบิ้ลเลย ผสมกับสีส้มพันแท้ส้มก็พันแท้โอทั้งคู่แบบนี้ แน่นอนว่ารุ่นพ่อแม่เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะลูกที่เกิดมา F1 ก็ต้องได้แค่แบบเดียวคือ D กับ O อยู่ด้วยกันแบบนี้ แต่โจทย์บอกว่าลูกที่ได้อะดำหมด จบแล้วดังนั้นแสดงว่าความสัมพันธ์ระหว่าง D กับ O คือ D ข่ม O อยู่ ได้แล้วหนึ่งคู่ ถูกปะเดี๋ยวครูทดเก็บไว้ด้วยสีฟ้าแล้วกันเนาะ ขอเขียนย่อนะความสัมพันธ์ ของยีน D เหนือ O จบไปแล้วหนึ่ง ต่อมามาดูการทดลองที่2กันบ้างการทดลองที่2เขาว่ายังไง การทดลองที่2เขาบอกว่า เอาตัวขนน้ำตาลพันธุ์แท้น้ำตาลพันธุ์แท้อ่ะ B B มาคู่กัน ผสมกับตัวสีส้มพันธุ์แท้ส้มส้ม ได้ออกมาเป็น BO ปึ๊บแต่เขาบอกว่าลูกที่เกิดมาเนี้ยน้ำตาลล้วน ชัดเลยเหมือนกันโหสีส้มนี่ด้อยสุดเลยแปลว่าความสัมพันธ์ระหว่างB กับ O อะครับก็เหมือนกันก็คือ B ข่ม O อยู่แปลว่า O เนี่ยด้อยสุดเลยนะ ถ้าเขียนไป3ตัวรวมกันเนี่ย O ด้อยสุดเลยเหลือ D กับ B เนี่ยว่าใครจะอยู่ก่อนอยู่หลังเดี๋ยวหาอีกทีนึงเนาะแต่ตอนเนี้ยหลังท้ายแล้วครับตัว allele O เนี่ยไปอยู่ท้ายสุดแล้ว เหลือ D กับ B มาจะรู้ได้ไงอ่ะการทดลองที่3ครับยังไม่หมด ยังไม่หมด ปึ๊บ ในการทดลองที่3การทดลองที่3เขาบอกว่าเอาตัวขนดำ F1 ขนดำ F1 คือตรงนี้ถูกป่ะ ขนดำ F1 ที่เมื่อกี้เราคำนวณไว้คือ DO มาผสมกับขนสีน้ำตาล F1 ก็คือ BO ที่เราคำนวณเมื่อกี้เอา DO กับ BO มาคูณกันผลที่ได้ออกมาเอา cross ก่อนแล้วกันนะก็ไปกลายเป็น D B D O B O แล้วก็ O O แบบนี้ ทีนี้โจทย์บอกต่อว่าจากการผสมตรงนี้ครับลูกที่ได้มาเป็นดำ20น้ำตาล10ส้ม10ไล่ทีละอันไล่ทีละอัน อันนี้ส้มถูกป่ะเพราะมัน O ทั้งคู่ อันนี้ความสามารถที่เรารู้แล้วอันเนี้ยออกเป็นสีน้ำตาล ดูไปแล้ว DO ก็ต้องดำเอ้ยมันก็เท่ากันเลยนี่หว่า10 10 10แต่เขาบอกว่ามีดำ20มีดำ20 10มาจากไหนแสดงว่า D กับ B เวลาอยู่ด้วยกันนะครับออกเป็นสีดำชัดเจนและแปลว่าคนที่เด่นที่สุดก็คือตัว allele D เนาะมันก็ได้ความสัมพันธ์เป็น D B O แบบนี้นะครับ ดังนั้นลักษณะทางพันธุกรรมที่ได้แบบนี้ครับที่เป็น multiple allele เนี้ยก็คือมีลำดับการใช้3 allele ในการควบคุมคือ allele แบบ D ที่ให้ขนสีดำ allele แบบ O ที่ให้ขนสีส้มแล้วก็ allele แบบ B ที่ให้ขนสีน้ำตาลเนาะลำดับการข่มจัดเป็น D เด่นที่สุด B เด่นรองลงมาแล้วก็ O เด่นน้อยที่สุดหรือเป็นลักษณะด้อยเลยก็ว่าได้เนาะ ทีนี้ถ้าเป็นในโจทย์ของหนังสือครับมันจะมีแบบฝึกหัดอื่นๆเพิ่มเติมต่อหนูลองทำเองแล้วกันเนาะถ้าใครที่ดูคลิปนี้เพื่ออ้างอิงนะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้ การกำหนด allele เหมือนที่ครูทำก็ได้เขียนเป็นของตัวเองก็ได้เนาะก็ สำหรับเรื่องของ multiple allele ครับก็จบเพียงเท่านี้ย้ำอีกรอบครับ multiple allele คือยีนหนึ่งยีนแต่ว่ามีรูปแบบของยีนที่เป็นไปได้หรือมี allele ที่เป็นไปได้เนี่ยมากกว่า2แบบทำให้การกำหนดให้อ่ะมันไม่ได้มีแค่เด่นกับด้อยแล้วมันมีเด่น แล้วก็มีด้อยมันมีหลายแบบ 2 วิธีการหาจีโนไทป์และฟีโนไทป์สูตรให้ไปแล้วย้อนกลับไปดูนะแล้วก็ 3 เวลาเจอโจทย์ที่เป็น multiple allele อย่าลืมเรื่องลำดับการข่มว่าใครเด่นสุดใครเด่นรองนะครับ เนาะ part นี้ไม่น่ามีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต่อจบแล้วครับสวัสดีครับ